วันนี้ผมจะทำข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึไส้ชีส อย่าบอกนะ
เหมือนมันเป็นตัว โอ้โห้
โอ สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกประเดิมห้องครัวใหม่ซึ่งยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่หิวข้าวอยากมากินข้าววันนี้ผมจะทำข้าวแกงกะหรี่หมูทงคัตสึไส้ชีส
ชื่อยาวนะ
คือเหมือนกับผมมีผงแกงกะหรี่เหลืออยู่ในตู้เย็นแล้วก็มีชีสที่ซื้อมาไม่รู้ทำอะไรก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาทำหมูทงคัตสึชีสอะไรที่จะกินหมูทงคัตสึชีสได้ข้าวแกงกะหรี่น่าจะอร่อยเรามาเริ่มกันที่วัตถุดิบแรกผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้กล้องเป็นยังไงเข้าที่เข้าทางหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่มีใครถ่ายให้คือตอนนี้ผมถ่ายเองเซตไฟเองตั้งกล้องเองทั้งสองตัวถ่ายกล้องสองตัวด้วยมาลองดูว่าจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่าอ่ะอันแรกวัตถุดิบแรกครับผมคือหมูสันนอกเราจะใช้หมูสันนอกครับผมเอาเป็นทำหมูทงคัตสึซึ่งผมหั่นประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อยัดไส้ชีสข้างใน
แล้วมันจะสุกถึงข้างในเหรอคะ
อ่า อ่ะนั่นแหละประเด็นเราต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีมันหมูที่เดี๋ยวเราเอามาต้มในข้าวแกงกะหรี่ให้มันนัวๆนี่จะเป็นแครอทครับผมหั่นเต๋าแล้วก็มันที่มันดำเพราะว่าหั่นไว้นานแล้วเออไม่ทำสักทีคือมันเซ็ตนานจริงแล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าเหมือนกันอันนี้เป็นแป้งทอดกรอบเดี๋ยวเราจะเอามาคลุกหมูทงคัตสึครับผมแล้วก็ไข่ไข่หนึ่งใบสองใบห้าสิบอ่ะเอาเรามีหนึ่งใบ
ของโปรดเลย แป้ง อันนี้ ก็มีใบเดียว
จริงๆแล้วมันควรมีไข่เยอะกว่านี้
ทางบ้านมีไข่อยู่ใบเดียว
ทางบ้านมีไข่ใบเดียวเพราะว่าตู้เย็นเลยจริงๆมุมนี้มันคือตู้เย็นนะจริงมุมนี้เราต้องมีตู้เย็นนะแต่ตอนนี้ตู้เย็นไม่มี
ไม่ไม่มีตู้เย็น ยังไม่มาไง
ยังไม่มาครับผมอ่ะแล้วก็จะมีอันนี้เกล็ดขนมปัง
แล้วก็อันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้
ผงแกงกะหรี่เป็นเผ็ดกลางแล้วก็ชี
ชีส
สมอสซาเรลล่าชีสเพิ่มความยืดครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยทำอะไรต้มน้ำใส่
มอสซาเรลล่าชีส
ตะกะกระทะไม่เล่นให้ด้วย
เอ้ยไม่ใส่น้ำเหรอ
เปิดเตาก่อนอ่ะ
อืม
ใส่น้ำลงไปไม่ต้องเยอะมาก
โอ้ควันขึ้นเลย
อ่ะทีเนี้ยรอน้ำเดือดแล้วครับผมแล้วค่อยลงผักนะ
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่าไม่เคยเห็นเหรอแสดงว่าไม่เคยดูเพลินพุง
ไม่เคย
คือผมมาเคยทำแล้วแต่ผมทำข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นแต่เนี้ยเรามาเป็นข้าวแกงกะหรี่โทคัตสึคือผมไปกินโคโค่ชิบุนย่าแล้วมันมีหมูทอดไงเออ
แต่ทำนานมาก อืม หอม หอมมากเลย
อุ้ยหอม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 
แค่แค่แบบแค่เปิดก็หอมแล้วอะหน้าตา
จะเป็นแบบก้อนประมาณเนี้ยนี่นี่ beauty blogger ป่ะ เออนี่
ความแผลงลงไป
น้ำเดือดยังลองเอานิ้วจิ้มดู
ขอยืมหน่อย
เฮ้ยไม่ได้หรอกจัดการหมูก่อนละกันโดยการที่หั่นไส้มันนี่มีดใหม่นะครับผมอวดอวดอวด
เท่าไหร่เนี่ยแอบซื้อปะเนี่ย
แพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่ของทำครัวของทำครัวผมทำการหั่นหมูเพื่อแอบชีสไว้ข้างในนะอย่าหั่นขาดนะครับผมประมาณนี้พอใส่ชีสได้นะเดี๋ยวยัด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 ไว้หั่นไปเลยสองชิ้นเฮ้ยยังไม่ได้ล้างมือ
หืม
ล้างแล้วล้างแล้วช่วงนี้ทำอาหารต้องล้างมือนะครับผมเพราะว่าโควงโควิดนะนี่อ่า เฮ้
อยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินแล้วไง
นี่เดือดแล้ว
เอาใส่ลงไปเออบัมโอ้โหเครื่องเราเยอะมากบัม
แต่เขาชอบกินผัก
เดี๋ยวสามหน่อเนี่ยที่เราใส่ไปหอมหัวใหญ่แครอทแล้วก็มันเนี่ยมันจะนัวผสมลงตัวด้วยกันอย่างมันจะนิ่มหมดแล้วมันเดี๋ยวมันจะนัวมันจะเคี่ยวใช่ไหมว่าเออผู้ช่วยผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมต้องขอโทษด้วยผู้ช่วยผมแต่ละคนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่นี่ไงผมเป็นเมนคอยสั่งคอยอะไรอ่ะคนคนลองคนเฮ้ยอันนี้แยกสวยมากเลยเหมือนตั้งใจ
อ๋อ โอ้โหเขาชอบ ใช่ตั้งใจตั้งใจใช่
เอาจริงเหรออ่ะคนรวมผสมปนเปกันลงไปในระหว่างนี้ผมจะทำการทำหมูจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
โอเคเกือบไปนึกว่าแบบลุ้นเลยใจแล้วว่าจะเล่นไหมใส่ชีสออกมาครับผมเทคนิคผมพูดทุกคลิปถ้าเพื่อนๆไปซื้อมอสซาเรลล่าชีสแล้วไม่ยืดเฮ้ยผมก็ใช้มอสซาเรลล่าชีสทำไมมันไม่ค่อยยืดเทคนิคคือมันจะมีขายสองแบบมีแบบที่เขาขูดไว้แล้ว
อืม อืม
กับแบบเป็นก้อนถ้าเอาซื้อแบบที่เขาขูดไว้แล้วมันจะไม่ค่อยยืดมันจะยืดนิดเดียวแต่ถ้าเป็นก้อนเนี่ย
อืม อ๋อ
ให้ตายยังไงก็ยืดแบบนู่นเลยเออนี่คือเทคนิคไม่รู้ดิ
หรอ เออไม่รู้ไม่รู้
เราเคยรู้อะไรบ้างนี่
กินอย่างเดียวรู้อย่างเดียวว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
โอเค คือถ้าสมมติว่าอ้าวแล้วผมอยากได้เป็นเส้นๆทำยังไงก็เอามาหั่นเองไง
อืม อ
เนื้อไหมื
ม
เออมันจะได้ยืดยืดซึ่งอันเนี้ยเราใส่ประมาณนี้เลยอันนี้เป็นยังไงบ้าง
ไก่แหละ
หอมพอมันสุกมันเริ่มมีกลิ่นที่หอมเหมือนชื่อมันเลยผัดก็เหมือนกันเวลาผัดให้มันหอมมันก็จะหอมมานี่ผมมีมันหมูเพิ่มรสชาติของแกงกะหรี่เราให้โดดเด่น
ใช่หอม ถูก จองได้ไหม
เฮ้ยแรเทมให้มันเปื่อยๆนะทำอะไรต่อลืมไปแล้วเอาหมูใส่ชีสครับผม
เอาชีสใส่ในหมู
แก้ดิแก้ดิโอ้โห
ก็กำลัง คิดอยู่ไงแน่นๆเลยเน้นๆเลย
แน่นจริงแน่นจริงขั้นตอนต่อไปผมจะนำแป้งทอดกรอบมาคลุกกับหมูครับผม คลุกให้ทั่วทั่วซึ่งอันเนี้ยมีคนถามว่าทำไมไม่ปรุงหมูคือผมใช้หลายคลิปแล้วแป้งทอดกรอบของรสดีครับผมมันจะมีรสชาติของมันอยู่แล้ว
อืม
เราไม่ต้องไปปรุงมันโหใช้เหมือนสปอนเซอร์อะแต่จริงผมผมผมยอมรับเลยว่าอร่อยจริง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้ารสดีจะเข้าผมผมก็ยินดีครับผมผมผมใช้ทุกคลิปจริงๆอ่ามาไหว้กันแล้วเล่นของกันแล้วอ่าเราคลุกให้ทั่วนะครับผมอ่านี่ตอกไข่ให้หน่อยเขาลืมปึ๊บอ่า
เดี๋ยวก่อนสาธุก่อน
อย่าบอกนะ
เหมือนมันเป็นตัวมันมีตัวอยู่ข้างใน
เฮ้ยทุกคนมันมีตัวอยู่ข้างใน เอ <laughs> อมันคือไข่ค้างรางคือมันฟักแล้วตัวเนี้ยแล้วทีนี้เราจะเอาไข่จากไหนเราไม่มีไข่แล้วนะ
ไม่เอาก็ได้
มันเราทอดเราสื่อไม่ได้แล้วไม่มีไข่แล้วตอนนี้ปิดหมดแล้วด้วยเพราะว่าแล้วเราจะเอาเกล็ดขนมปังทำไงถ้างั้นเราอาจจะต้องใช้น้ำเป็นตัวแปะครับผม
อุ้ย ช็อก มาแล้ว
วิ่งไปซื้อไข่มาว่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในระหว่างนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาแกงกะหรี่ของเราใส่ลงไปก่อนนี่นี่คือผงแกงกะหรี่ของเราอ่ะไปไกลเลยมัน
มองในกล้องเหมือนแบบช็อกโกแลตบาร์
อ่าลองแทะดูไหมล่ะใส่ลงไปครับผมจุ่มบุ๋ยลงไปอุ้ยกลิ่นกลิ่นเราต้องคนกันเดี๋ยวจะติดหม้อนะครับผม
อืม โห
นี่แหละเป็นยังไง
น่ากินอ่ะ
หมายถึงว่าแกงกะหรี่
เออ
โอ้โห เหงาขอน้ำเพิ่มหน่อยครับมันหนืดไปใส่มา อ่าประมาณนี้พอโอเค
ขอชิมชิมก่อนได้ไหม
เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มันง่วนๆก่อนอ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปต้มต่อเตาข้างหลังแล้วกัน ไป บางคนอาจจะงงเฮ้ยแล้วทำเตามาทำฮูดอย่างสวยทำไมไม่ไปทำข้างหลังคือเดี๋ยวมันจะหันหลังให้ไงคนอยู่ข้างหลังนึกออกไหมอันนี้คือผมทำมาไว้ทำกินทำอะไรแต่อันเนี้ยเราก็มาถ่ายให้ดูเลยแล้วก็มีทำอย่างนี้ด้วยอ่ะในระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำแกงกะหรี่สักประมาณห้านาทีคิดว่าน่าจะได้แล้วเรามาทำหมูทอดโทคัตสึกันครับผมโอเค มาเรานำหมูให้เราคลุกแป้งจุ่มไข่ครับผมแล้วเกล็ดขนมปังสองฝั่งนะจ๊ะพอหมูชุบแล้วมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละนะใส่น้ำมันไป
ไปยัง
อ่ะพอเพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองเราก็กลับด้านเอาน้ำมันร้อนหรือยังอ่ะวิธีวิธีเช็คน้ำมันอีกอย่างนึงก็คือเราอ่างไว้ถ้ามันรู้สึกว่าไอความร้อนมันโดนมือเราแสดงว่ามันร้อนแล้วแต่ตอนนี้ยังน้ำมันเราเยอะไปอันนี้อุปกรณ์อันนี้จริงๆมันเอาไว้ปิ้งย่างไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้โหยัง
ครัวมันยังไม่ลงตัวร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยังไม่ลงตัวนะเออ
อันนี้คีบได้ก็คีบไปก่อน
โอเคคลิปได้ก็คลิปได้คลิปได้ก็ดีคลิปไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปนะอ่า
ใช่
ในระหว่างนี้ดูเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ให้มันเย็นสักเล็กน้อยมันจะหนืดจะมีความแบบ เนี้ย
อ๋อข้าวสุกยัง
ข้าวสุกแล้วเราหุงข้าวไว้ดูดูอีกอย่างหนึ่งก็คือฟองมันเริ่มขึ้นแล้วมันก็จะเริ่มได้แล้วอ่ะเอาลงได้แล้วครับผมเราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากหมูมันจะไม่สุกถึงข้างในลงไปจุ่มบุ๋ย
ใช่
อ่า นั่นแหละชึบ
แล้ว
อันนี้ครับผมเราค่อยๆทอดไปครับทอดจนกว่าจะสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
เฮ้ยเธอชีสทะลักแล้ว
โอ้ทอดไงทีทะลักมาพอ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 อ่ะผมคิดว่าน่าจะได้แล้วหมูทงคัตสึมันไม่ค่อยเป็นทงคัตสึอย่างที่ผมตั้งใจนะมันจะเป็นหมูอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาหลังจากที่ชีสทะลักโอ้
พอแล้ว โอ้โห
ทะลักจริงอ่ะเธอตักข้าวใส่จานให้หน่อยมาเราจะได้กินแล้วหลังจากยืนทำมันเนิ่นนมนานและชีสก็ทะลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าโอ้โห ราดแกงกะหรี่ลงไป
โอ้โห
อือหือเราเอาเลอะๆข้าวสักหน่อยนึง
หอมมากเลย
อ่ะเราหั่นด้านนี้แล้วกัน
ใหญ่ไปไหม
เอาสวยๆไปละอือหือชีสเยิ้มชีสทะลักนี่เหรอ
อืมใช่
ถูกไหม อ้าวเอาอีกชิ้นนึงอ่ะเพื่ออะไรเนี่ย
มันเต็มแล้วว่าชิ้นใหญ่อ่ะ
ไม่เป็นไรเรียบร้อยครับผมถือว่าทุลักทุเลนิดนึงมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ใช่แต่ก็ได้อยู่นะน่ากินอยู่
เครื่องเราใส่เยอะไปเนาะ
ใช่โอ๊ยแต่เขาชอบชอบกินเครื่อง
เราน่าจะใส่เครื่องเยอะไป อ่าสำหรับคนที่ชอบกินเครื่องอ่ะ
อะแดปเอาอะแดปเอา
เรียบร้อยครับผมมาถึงขั้นตอนที่โบน่าจะรอคอย
ใช่ชอบที่สุด
นั่นก็คือ การกินจัดการเลยของหมูก่อนได้ไหมอือหือไม่ยืดวะแต่จะกินแล้วไม่รอแล้วแน่
เออ เขากินผักก่อน
อืมอันนี้เราอาจจะไม่ได้ปรุงมากเพราะว่ารสชาติเขาเข้มข้นอยู่แล้วใส่เกลือลงไปอีกนิดนี่กำลังดีนึกออกไหม
อืม แต่นี่พอดีสำหรับเขาแล้วนะ
อันนี้สำหรับผมอาจจะจืดๆไปหน่อยแต่ถือว่าเรากำลังดีเพราะว่าเราใส่เครื่องแกงกะหรี่เยอะคือใส่ทั้งถุงทั้งก้อน
อืม
มันก็เลยทำให้นัว
โหมองตามเลยอะ
อืม ดี
นี่เขาเจอทีเด็ดแล้ว
เว้ยหูยหมูสามชั้นู
มันหม อืม
มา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 
มา
มามานี่กินนี้ดีกว่ามามันหมูเนี่ยนี่รู้ไหมเนี่ยทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรรู้ไหมเนี่ย
แกงกะหรี่ไก่ใช่ไหม
แกงกะหรี่หมู
เรียกว่าหมูหมู
แกง แกงกะหรี่หมู
เออลองชิมดูแต่แบบเราไม่ได้ปรุงอะไรมากใส่เครื่องแกงกะหรี่เป็นหลักแล้วก็ผักเยอะๆหน่อย เป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยไหม
ดีไหมคุณแม่สายกินผัก
ใช่
มันฝรั่งมันฝรั่ง
อุ้ยชีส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 เริ่มนัวว่ะเริ่มนัวว่ะบางคนบอกเอ้ยเราทำน้อยไปหรือเปล่ากินได้พอนี่เราจะมีข้างหลังเป็นหม้อ
อืมมันอร่อยมากเลย
เออใช่ใช่
แต่
อันนี้เอาไปทอดก่อนนะลูก
ใช่
หมูทงคัตสึก็เอาไปทอดใส่ชีสไส้ชีสข้างล่างเห็นปะชีสมันทะลักทะลักหน่อยื
อ ม
กินให้มันมีอะไรกรอบๆตัดเลี่ยนนะ
ไม่มีนั่นนะหมูมันหมู
<laughs> นี่แหละครับผมการทำ
หามันหามัน
ครัวครั้งแรกของบ้านเพลินพุงของผม ดูป้ายดูป้ายอ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมโอ้ยอย่าพูดขัดดิ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไปถ้างั้นพูดเลยฝากกด subscribe หน่อยบอกทุกคนหน่อยเร็ว
อร่อยอร่อยมากค่ะ
ไม่ใช่บอกให้ฝากโอ้โหแม่ผมก็ไม่เป็นงานนะอ่า เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพลินพุงและคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเพราะว่า
อ๋อ
ยังไม่เข้าที่เข้าทางเพิ่งเป็นคลิปแรกเซตนานมากไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันในตอนตัดต่ออ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดี
ใช่
yeah.